สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพวกเราสองคนพี่น้องพี่เตย
ใบตอง
ในช่องน่ารัก Channel
น่ารัก Channel
วันนี้นะคะทุกคนเรานะคะก็จะพาไปต้องมาตรวจโควิดกันนะคะเพราะว่าอะไร
ตรวจโควิดแบบน้ำลาย เพราะว่าพรุ่งนี้นะคะน้องใบตองก็จะไป ติวหนังสือนะคะ
ได้แล้วนะคะ เราใช้เป็นแบบนี้เนาะ
ก็ต้องตรวจโควิดก่อน
ไม่ใช่แบบครั้งที่แล้วนะคะ คนละแบบกัน
ใช่ค่ะ
เนาะ นี่นะ
เดี๋ยวเรามา
คนละยี่ห้อใช่ไหม
คะก็จะ
ใช่
ใช่แล้ว
คะ
ตัวเป็นน้ำลายเหมือนกันเนาะ ตรงนี้เขาก็จะมี QR code ไปให้ดูวิธีการ
ใช่ค่ะ ใช่
ใช้ได้นะคะ แต่ว่าเราจะมาเก็บกันเลย
ใช่ค่ะ แกะกันเลย อันนี้ นะคะก็จะมีกล้วยแล้วก็มีน้ำยา อันนี้น้ำยาสกัดใช่ไหมคะ
น้ำยาที่เอาผสมกับน้ำลายนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วเดี๋ยวน้องใบตองก็แกะมาให้ดูนะคะแล้วเขาก็จะมี
อันนี้
นี่นะคะก็เป็นชุดเขาเรียกอะไรล่ะซองเวลาเราตรวจเสร็จเราก็ใส่ซองทิ้ง่
นี เป็นแบบนี้เลยค่ะ อันนี้จะเป็นแบบนี้นะ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นชุดตรวจนะคะ
ใช่ค่ะที่เป็นแบบขึ้น2ขีด2ขีดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
2 ขีด 1 ขีดค่ะ ใช่ค่ะ ก่อนที่เรานะคะจะเก็บน้ำลายนะคะ เราก็จะไปบ้วนปากก่อนนะคะ
แล้วก็ทิ้งไว้
ครึ่งชั่วโมงหัวครึ่งชั่วโมง
ใช่แล้วเราก็ค่อยมาตรวจกันเนาะ แล้วก็ที่เขาให้มาเนาะเราก็เอาอันนี้นะคะ เขาเรียกว่ากรวยเก็บน้ำลายนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นหลอดสกัดแอนติเจนนะ แล้วก็เอาอันนี้นะคะใส่ลงไป มันจะไม่เหมือนกับครั้งที่แล้วที่เขาจะมีซองมาให้ใช่ไหม แต่ว่าอันนี้เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้แล้วให้เราเอาน้ำลายใส่ไปตรงนี้นะคะ แล้วก็เอาอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ น้ำยาสกัดนะคะ ใส่ลงไปในนี้แล้วก็ปิดฝาแล้วก็เขย่า แค่นั้นนะคะ อ่ะ ตอนเตรียมน้ำลายให้พร้อม เขาบอกว่า1/4ของหลอดนะทุกคน อย่าเอาอีกเอาอีก
เนี่ย
ลงยัง
ยังไม่ลงอ่ะ
มันค่อยๆลงอะ
อ๋อ นี่ทุกคนเห็นไหม นี่
มันจะค่อยๆลงนะ
นี่ค่อยๆลง เราก็จะเจาะตรงนี้
นี่นะคะ มันก็จะมีที่กล่องเหมือนกัน นี่เนาะ แล้วก็อันนี้นะคะ เป็นน้ำยาสกัดแอนติเจนเนาะ
น้ำยาสกัด ใช่ค่ะ นี่ ก็เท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 ลงไป
หมดเรียบ
แล้วก็ปิดฝา
ใช่แล้วค่ะแล้วจากนั้นนะคะเขาเช็ค
เช็ค
it เขาบอกว่าเขย่าหลอดสกัดแอนติเจน3ครั้งอย่างแรงแล้วก็บีบหลอดสกัดแอนติเจน10ครั้งเพื่อให้น้ำยาสกัดแอนติเจนและตัวอย่างเข้ากัน
ใช่
10เอ้ยแรง
ๆ3ครั้ง
1
1 2 3
มันได้3
บีบ
1 2 3 4
5 6 7 8 9
10โอเคได้เรียบร้อย
โอเค
แล้วก็อันนี้นะคะก็จะเป็น เรียกว่า
ชุดตรวจใช่ไหมคะ
ตรวจใช่
ให้เพื่อนดูหน่อยสิคะ
อันนี้
กันชื้นนะคะ
กันชื้น
ให้เพื่อนดูชุดตรวจก็จะเป็นแบบนี้
นี่เลย
ก็จะมีตัว C และตัว T ใช่ไหมคะน้องตอง
ใช่ค่ะ
ถ้าไม่ขึ้นจะเป็นยังไงนะพี่เตยถ้าไม่ติดโควิด
ขึ้นที่ตัว C
C ค่ะแต่ถ้าติดก็ขึ้นตัว2อัน
หรือตัว T อย่างเดียวหรือไม่ขึ้นเลยก็คือไม่สามารถแปลผลได้นะคะ
ใช่
โอเคเดี๋ยวเรานะคะจะมาหยดกันเลยเขาให้หยด3หยดนะคะทุกคน
มา หนึ่ง
ยัง นับเอง1
2
2 3
โอเค
รอกี่นาทีคะ
รอ
15 ถึง 20
ถึง 20ใช่
เราต้องอ่านผลภายใน 15-20 นาทีนะคะ
เหมือนจะขึ้นตัว C นะคะแต่ยังไม่แน่ชัดนะ
ตื่นเต้นไหมคะน้องตอง
ตื่นเต้นมาก
คือจริงๆแล้วน้องตองไม่ได้ออกไปไหนเลยนะคะอยู่แต่ในบ้าน
แต่ก็น่าจะขึ้นตัว C
เรารับผิดชอบต่อสังคมเพราะเราต้องไปเจอเพื่อนอีก9คนใช่ไหมคะ
ใช่ก็ต้องตรวจ
ทุกคนตรวจเพื่อความสบายใจของทุกคนนะคะ
เฮ้ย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 
เพราะหน่องจะตรวจที่ทำงานอาทิตย์ละ2ครั้งอยู่แล้วนะคะ
ใช่ใช่นี่
ตอนนี้เท่าที่เห็นจะเป็นตัว C ตัวเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแต่เราต้องรอให้ผลมันออกมาแน่ชัดก่อน
15 นาทีเดี๋ยวเรารอ15 นาทีนะคะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้นะคะก็15 นาทีผ่านไปแล้วนะคะผลตรวจก็คือ C นั่นเองนะคะน้องใบตองไม่ติดโควิดนะคะก็น้องใบตองก็ได้เขียนชื่อนะคะแล้วก็วันที่ตรวจ นี่นะคะ ก็ผลตรวจก็คือ C นะคะ1ขีดไม่ติดโควิดนะคะ ก็ และเรานะคะก็จะเอาอุปกรณ์ทั้งหมดนะคะใส่ถุง
ใส่ถุง ที่เขาให้มานะคะ เอาไปทิ้งเนาะ
ใช่เอาไปทิ้งที่ถังขยะสีแดงนะคะ ขยะอันตรายเนาะ
ชุดตรวจชุดนี้นะคะ ก็แม่รถก็ซื้อมาในราคา
ทั้งหมด
59บาทตามร้านขายยานะคะทุกคน
อันนี้ด้วย
ก็ถือว่าเป็นราคาที่ไม่แพง แล้วก็ทางร้านขายยาก็บอกว่ามีอย.ทุกอย่าง ตรวจ
ครับ
แน่นอนค่ะ รู้ผลแน่นอน
นี่ นี่นะคะ
อันนี้เขามีให้บันทึกด้วยแบบ
ใช่ใช่
ระบบเก็บประวัติการตรวจโควิดฟรี
พรุ่งนี้นะคะน้องใบตองก็พร้อมสำหรับการไปติวเข้มแล้วนะคะ ก็ นี่เลย ตรวจแล้วไม่ติดนะคะ ก็พร้อมแล้วนะคะ
ค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะลืมกด
ไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องใบตองพี่เตยด้วยนะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย